Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอาหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ผมได้รับจากสำนักพิมพ์ Being นะครับน่าจะได้มาสักประมาณเดือนหนึ่งแล้วล่ะนะครับหนังสือชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า The Rules of Contagion นะครับหรือภาษาไทยแปลว่าระเบียบแห่งการระบาดนะครับ หนังสือเล่มนี้ ผู้เขียนคืออาจารย์อดัม คูชาสกี้นะครับแล้วก็ผู้แปลคือคุณกิตติศักดิ์โถสมบัตินะ ก็ต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่น่าสนใจมาก แล้วก็เต็มไปด้วยงานวิจัยนะครับ ก็ผู้เขียนก็เป็นนักวิชาการนะครับ ตามชื่อเนาะคือการระบาด มันเป็นหนังสือที่เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันเลย เพราะว่าเราก็พูดถึงโควิด -19 เราเจอการระบาดมานะครับ แต่ว่าจริงๆการระบาดก็ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในปัจจุบันนะ มันมีมาตั้งแต่ในอดีตแล้วที่หลายๆคนก็คงทราบนะครับโหย้อนหลังกลับไปในเอา100 ปีที่แล้วก็มี Spanish flu ใช่ไหมนะครับไข้หวัดสเปน หรือเอาเร็วๆนี้ก็เคยมีการระบาด H1N1 การระบาดของซาร์หรือหลายๆเรื่องนะ อหิวาตกโรคอะไรเงี้ย เพียบเลยนะครับเพียบเลย หนังสือเล่มนี้เนี่ย ก็มี เคสเยอะจริงๆนะครับเคสเยอะจริงๆ แต่ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้พูดถึงการระบาดของโรคเท่านั้นนะ เขายังพูดถึงการระบาดของข่าวสาร การระบาดของโซเชียลมีเดีย ของอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะผมเริ่มต้นอย่างนี้ ผมคงไม่ได้สามารถเอามาเล่ารายละเอียดได้ทั้งหมด ก็คล้ายๆกับการ รีวิวหนังสือโดยทั่วไปของผมนะครับ มันจะเป็นข้อคิดที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ในภาพรวมเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะไปซื้ออ่านนะ มันจะมีทั้งหมดอยู่ 8 บทนะครับ บทแรกเนี่ยจะเป็นทฤษฎีแห่งอุบัติการณ์นะครับ บทที่2เนี่ยเขาเรียกว่า ความตื่นตระหนกและการระบาดใหญ่ บทที่ 3 คือมาตรวัดแห่งมิตรภาพนะครับ บทที่ 4 คืออะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้น บทที่ 5 คือไวรัลไวรัลก็คือการบอกต่อพูดต่อ แล้วก็บทที่ 6 ก็จะเป็นเรื่องการควบคุมอินเทอร์เน็ตได้อย่างไร เห็นไหมฮะ มันเป็นเรื่องข่าวสารอินเทอร์เน็ต บทที่ 7 คือแกะรอยการระบาด และบทที่ 8 คือตำแหน่งแห่งหนของปัญหา แต่สิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้ฮะ คือในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาพูดถึง สมการการระบาดนะครับ ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ สมการการระบาดเนี่ยมันแปลว่า อะไรที่มันระบาดได้เยอะเนี่ยมันมีค่าตัวแปรตัวหนึ่งนะครับ คือค่าเขาเรียกว่าค่า R นะครับ ค่า R เนี่ยมันมีความหมายแบบนี้ฮะ คือมันเป็นตัวย่อของคำว่า reproduction number นะครับ R เนี่ยมันถึงเลขตัว R หรือในหนังสือเล่มนี้เนี่ย ใช้แปลเป็นไทยว่าตัวเลขการแพร่เชื้อนะ มันคือค่าเฉลี่ยนะที่แสดงว่าผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ย1คนเนี่ยสามารถแพร่เชื้อ ไปให้คนอื่นได้กี่คนนะ หลักการง่ายๆแบบนี้ครับ คือถ้าค่า R มันมากกว่า 1 เนี่ย แปลว่าการระบาดมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สมมุติว่า R เป็น 2 เนี่ยเอา โรคระบาดโรคหนึ่งกันแล้วกันนะ ถ้า R เป็น 2 เนี่ย คนติด 1 คนจะมีคนติดเพิ่มขึ้นอีก 2 คนนะไอ้2คนนั้นก็จะปิดไปติดเพิ่มขึ้นก็คูณ2คูณ2คูณ2ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะแพร่ระบาดกันอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเกิด R มันต่ำกว่า 1 เนี่ย มันแปลว่าการระบาดนั้นมันจะระบาดต่อ แต่ว่ามันจะลดลงเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายมันก็จะหยุดระบาดนะครับ ก็ เขายกตัวอย่างเช่นไข้หวัดใหญ่นะทั่วๆไปเนี่ยค่า R จะอยู่ราวๆ1-2 นะครับ บางอันเนี่ยเขาบอกว่าอย่างช่วงต้นของไวรัสซาร์นะครับที่ระบาดในช่วงปี 2003 เนี่ยค่า R อยู่ที่ 2-3 นะครับ หรือโรคฝีดาษนะซึ่งเขาบอกว่าเป็นโรคติดต่อในมนุษย์ อันนึงอ่ะที่ตอนนี้ถูกกำจัดหมดสิ้นไปแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ค่า R อยู่ระหว่าง 4-6 เลย แปลว่า มันระบาดได้เร็วมาก มันระบาดได้เร็วมากนะครับ ส่วนอีกโรคหนึ่งไหนๆพูดแล้วเอาให้จบนะครับ เขาบอกโรคอีสุกอีใสนะครับสูงกว่าเล็กน้อยคือค่า R 6-8 นะพูดถึงโรคอีสุกอีใสเนี่ยตอนเด็กๆผมก็เป็นนะตอนนั้นอยู่ม.2 นะ เป็นกันทั้งห้องเลยคือพอเพื่อนเป็นเสร็จเป็นแล้วพอหายแต่จริงๆหายแล้วมันยังไม่ได้หายดีไงก็กลับ มาเรียนหนังสือกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ ระบาด กับเพื่อนๆคนที่ยังไม่ได้เป็นนะครับยังไม่มีภูมิอะไรเงี้ยนะครับ แต่อันนึงที่เขาบอกว่าโอ้โหที่เป็นตัวเลข R สูงมากก็คือโรคหัดนะครับ ก็ค่า R คือ 20นะครับ20 นี่ถือว่า เร็วมากนะครับ1คนเนี่ยติดกันได้ 20 คนเลยนะ ผมจำได้วันก่อนนะผมเข้าไป ในเว็บไซต์นะครับอันนี้ยังไม่ได้ยืนยันนะท่านเข้าไปหาเองนะโรคโควิดของเราเนี่ยก็มีค่าเฉลี่ยประมาณ1กว่าๆนะครับ1กว่าๆก็ถือว่ามันก็ยังคงระบาดอยู่นะครับยังคงระบาดอยู่คราวนี้ประเด็นของค่า R เนี่ยมันมาจากอะไรอันนี้แหละครับที่ผมอยากที่จะมาแชร์นะ มันมีสมการที่เขาใช้ตัวย่อว่า DOTS นะครับ DOTS นะครับ R เนี่ยมันเท่ากับอันแรกคือระยะเวลาหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า duration ก็คือตัว D นะครับ คูณกับโอกาสนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า opportunities ก็คือตัว O นะครับ คูณกับความน่าจะเป็นในการแพร่เชื้อ ภาษาอังกฤษเรียกว่า transmission probability ก็คือตัว T นะครับ แล้วก็คูณกับความสามารถในการติดเชื้อได้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า susceptibility นะครับ หรือตัว S ก็ DOTS นะครับ มันเป็นการคูณนะ แปลว่าถ้าตัวใดตัวหนึ่งเป็น0 R มันก็จะเป็น0นะครับ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งมันมากเนาะ มันคูณกันแล้วได้เยอะ R มันก็จะเยอะอ่ะ คราวนี้ผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังทีละตัว เอานึกถึงโควิด -19 เป็นหลักก่อนก็ได้ครับนะ อันแรกคือระยะเวลาใช่ไหม ระยะเวลาเนี่ยยิ่งมันมีเวลาในการแพร่เชื้อได้มากเนี่ย โอกาสที่คนมันจะติดเชื้อก็เยอะ ถามว่าเอ๊ะทำไมโควิด -19 เนี่ย คนถึงติดเชื้อกันเยอะแยะ ก็อย่าลืมครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราติดไม่ใช่เรานะ เอาเป็นว่าคนทั่วไปกันแล้วกันนะ ติดโควิด -19 ปุ๊บ หลายคนไม่รู้ตัวว่าติดใช่ไหม ที่เขาบอกว่ามีระยะฟักตัวระยะที่ต้องมอนิเตอร์ทั้ง 14 วัน คราวนี้ไอ้ช่วง 14 วันนั้นน่ะเขาอาจจะไปพูดคุยกับคนอื่น เขาอาจจะไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเยอะแยะมากมาย โดยที่จริงๆเขาไม่ได้มีความตั้งใจนะ ที่จะไปปล่อยเชื้อ เพราะเขาก็ไม่รู้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสมันเลยแพร่กระจายได้สูง คนมันเลยติดกันแบบตอนนี้เข้าใจไม่ผิดด้วยสหรัฐอเมริกานี่เหยียบแสนแล้วต่อวันนะ เพราะว่าไอ้ตัวระยะเวลามันมีโอกาสสูง แต่ลองคิดถึงถ้าเกิดมันเป็นโรคอะไรก็ตามที่มันมีโอกาสแพร่เชื้อได้ภายในวันเดียว สมมุตินะ สมมุติว่าโควิดเนี่ยมันเกิดแค่วันเดียวเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะหายละ มันมีแค่วันเดียว โอกาสคนติดมันก็น้อย เพราะว่าไอ้การที่เราจะไปพูดคุยกับคนอื่นเนี่ย มันก็น้อยลง หรือแม้กระทั่งโรคซาร์เนี่ยผมยกตัวอย่างนะโรคซาร์เนี่ยเป็นโรคที่แบบ ถ้าคือผมไม่มีความรู้ทางด้านการแพทย์นะ แต่ว่าเข้าใจว่ามันมีความรุนแรงมากกว่า แล้วมันก็แสดงอาการได้น่าจะเร็วกว่าโควิด ดังนั้นเนี่ยเวลาโรคที่มันแสดงอาการได้เร็วเนี่ย คนเป็นไข้เนี่ยเขาก็จะไม่ออกไปเที่ยวไปปาร์ตี้เที่ยวไปพูดคุยกับคนอื่นถูกไหมเขาก็จะอยู่ในโรงพยาบาลหรือไม่เขาก็จะอยู่ที่บ้านเฉยๆ เพราะนั้นเนี่ยโอกาสแพร่มันก็จะน้อย เพราะนั้นตัวระยะเวลาก็จะเป็นตัวกำหนดเนาะ อันที่2ครับคือโอกาสใช่ไหมคำว่าโอกาสคืออะไรนะครับ โอกาสก็คือการที่บางทีระยะเวลามันมีอยู่อ่ะสมมุติคนติดโควิด -19 เนี่ย แต่ถ้าเกิดเขาติดแล้วเขาอยู่บ้านเฉยๆเขาถูกกักตัว โอกาสที่มันจะไปแพร่เชื้อกับคนอื่นก็น้อย แต่ถ้าสมมุติรัฐบาลบอกเอาเลย ตอนนี้ใครอยากจัดคอนเสิร์ตจัดเลย ใครอยากทำอะไรทำได้เต็มที่ มันก็มีโอกาสที่คนจะไปอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับไอ้อย่างเงี้ยถ้าโอกาสยิ่งเยอะเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้ตัว R มันเยอะ ตัว R มันเยอะก็แปลว่ามันก็จะแพร่กระจายเร็ว นี่คือเหตุผลที่หลายรัฐบาลเลยตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าที่ยุโรปก็เริ่มมีการติดกันมากมายใช่ไหมที่ฝรั่งเศสก็มีการประกาศกฎอัยการศึก เขาต้องการลดโอกาสเนี่ยครับ นะระยะเวลาโควิดมันลดไม่ได้ไง มันก็ต้อง 14 วัน หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงให้คนเนี่ย ไม่ไป อยู่ในที่เดียวกันเยอะๆ เขาก็ประกาศเลย ห้ามออกไปที่ชุมชน ห้ามจัดปาร์ตี้ที่บ้านหรืออะไรเงี้ย ไอ้พวกนี้คือการลดโอกาสนะครับ อันที่ 3 transmission probability ความน่าจะเป็นในการแพร่เชื้อ เอาละบางทีมันอาจจะลดโอกาสได้ไม่100%เพราะว่าคนก็ต้องออกไปซื้อของกิน จะให้อยู่ที่บ้านเฉยๆเนี่ยก็อาจจะลำบาก เพราะฉะนั้นจะทำยังไงไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อได้เยอะ ก็หน้ากากไงครับ หน้ากากการล้างมือ มาตรการพวกนี้คือมาตรการที่พยายามที่จะลดความน่าจะเป็นในการแพร่เชื้อ โอกาสมันอาจจะมีครับ ต้องไปซื้อของกินใช่ไหมไม่งั้นก็อดตายเนาะก็ออกไปซื้อได้แต่คุณใส่หน้ากากนะ คุณล้างมือนะ อันเนี้ยก็จะไปช่วยลด ความน่าจะเป็นในการแพร่เชื้อได้ อันสุดท้ายครับคือ susceptibility ก็คือความสามารถในการติดเชื้อได้ ไอ้ความสามารถในการติดเชื้อได้เนี่ยมันก็คือคล้ายๆภูมิคุ้มกันนั่นแหละ ข้อนี้ถ้าโควิด -19 ต่อไปมีการฉีดวัคซีน ข้อนี้มันก็จะสูงขึ้นนะ เพราะ ถึงจะมีโอกาสถึงจะมีคนมาแพร่เชื้อ แต่เราก็ไม่ติดเพราะว่ามีภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว คราวนี้ ถ้าปัจจุบันเนี่ยผมก็อย่างที่บอกไม่ได้มีความ รู้เชิงลึกทางด้านการแพทย์ ผมก็คิดว่าการสร้างภูมิคุ้มกันอันหนึ่งก็คือทำร่างกายให้เราแข็งแรงนี่แหละนะครับ ถ้ามันไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่านะ ถ้าเราแข็งแรงขึ้นมาเนี่ยโอกาสเราจะติดเชื้อมันอาจจะน้อยลงก็ได้นะอันนี้ไม่ยืนยันนะครับ บอกแบบนี้แล้วกัน แต่ว่าเอายกตัวอย่างถ้าเป็นวัคซีนเนี่ยมันก็จะทำให้ ความสามารถในการติดเชื้อน้อยลงนะ เพราะฉะนั้น 4 ตัวแปรระยะเวลาโอกาสความน่าจะเป็น แล้วก็ความสามารถในการติดเชื้อ คูณกันมันจะได้เป็น R R ที่ผมบอกว่า 1 คนมันจะแพร่ไปได้กี่คน เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างโควิด -19 เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างการแพร่กระจายของโรค คราวนี้เราลองใช้สมการนี้ฮะ มาอธิบายการแพร่กระจายของข้อความ ไม่ว่าท่านจะอยู่ฝั่งไหนนะ ถ้าสมมุติว่าท่านจะทำการตลาดลองดูนะ แล้วท่านอยากที่จะทำให้ โฆษณาท่านไวรัล message ของท่านเนี่ยโอ้ส่งต่อกันในโซเชียลมีเดียเยอะ หรือท่านอีกมุมนึง ท่านอาจจะต้องการทำให้ fake news มันไม่ถูกส่งต่อ ลองมาดูเรื่องการกระจาย เพราะว่าผมคิดว่ามันเทียบเคียงกันได้เลยแหละนะครับ หนังสือเล่มนี้เขาก็จะพูดถึงเรื่องพวกนี้นะครับ ดูนะถ้าสมมุติว่าเอามุมบวกก่อนแล้วกันนะ เราต้องการให้ ข้อความของเราเนี่ย ในบริษัทเราเนี่ยทำการโฆษณาแล้วส่งต่อกันไปเป็นข้อความความไวรัลนะ เราได้แบรนด์เราได้ awareness เยอะนะ มีคนรู้จักเราเยอะเนี่ย ระยะเวลาก่อนนะ ระยะเวลาในการกระจายข้อความ ถ้ามันมีมาก มันเป็นแคมเปญที่ไม่ได้จัดแค่ ยิงโพสต์วันเดียวจบอย่างเงี้ย ยิ่งมันมีระยะเวลาให้คนได้เห็นได้อ่านใน Facebook ใน Twitter ในอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามีระยะเวลาสูงโอกาสที่มันจะกระจายก็มีมาก ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดมันมีระยะเวลาต่ำ แค่วันเดียวจบโอกาสกระจายก็มีน้อยผมยกตัวอย่างเลยคำว่าระยะเวลาอย่างนี้ก็แล้วกันนะถ้าสมมติว่าเราจะจัดอีเวนต์หนึ่งเนี่ย มันเราประชาสัมพันธ์ วันนั้นเนี่ยมันก็จบแค่วันนั้นถูกไหม หลังจากที่มันเลยอีเวนต์นั้นแล้วคนก็ไม่รู้จะส่งต่อทำไมแล้วอ่ะมันเป็นอีเวนต์นี่ มันจบไปแล้วอ่ะมันจบไปแล้วแต่ถ้ามันเป็นข้อความที่แบบว่า เขาเรียกว่า evergreen อ่ะ evergreen คือแบบส่งเมื่อไหร่ก็ได้อ่ะคือมันเป็นข้อความแบบ general อ่ะข้อความที่เปิดโอกาสให้คนส่งต่อไปได้เรื่อยๆสมมุติผม จัดงาน Book Coin Book Club นะสัปดาห์ที่แล้วอย่างเงี้ยสัปดาห์นี้ใครจะมาแชร์ ถึงแม้ว่าโพสต์นั้นก็ยังมีอยู่แต่มันเป็นโพสต์ของสัปดาห์ที่แล้วนะระยะเวลามันก็มีอยู่แค่นั้นแหละครับนะแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องของพอดแคสต์ episode นี้ มันอาจจะใช้ได้เรื่อยๆนะครับคนก็อาจจะแชร์ได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาเป็นตัวกำหนดนะว่าคนจะเผยแพร่ข้อความเราได้มากหรือน้อย โอกาสนะ ทำยังไงอะครับที่จะทำให้โอกาส คนเข้ามาเจอ ข้อความเราได้เยอะนะเอาแบบจ่ายเงินก็ boost post boost post ก็คือการสร้างโอกาสถูกไหมทำให้คนได้เห็นเยอะขึ้นพร้อมๆกัน ถ้าไม่อยากจ่ายเงินก็อาจจะต้อง พยายามเอาไปแชร์ให้กับ หลากหลายช่องทางผมมีโซเชียลมีเดียกี่ช่องทางนะครับสมมุติว่าผมอยากจะให้พอดแคสต์ episode นี้มันไวรัลเนาะมันดังเนาะ ผมก็คงไม่ได้แชร์อยู่แค่ Podbean เนาะผมก็มี SoundCloud Spotify YouTube Blockdit Apple Podcast Facebook ส่วนตัวเว็บไซต์ JOOX เอามันทุกที่เลย อย่างนี้คือการเพิ่มโอกาสให้คนได้เห็นข้อความ พอคนเห็นก็มีโอกาสที่เขาจะส่งต่อเขาจะพูดต่อหรือติดใจมากขึ้นนะ อันที่ 3 ความน่าจะเป็นในการแพร่เชื้อ ความน่าจะเป็นในการแพร่เชื้อในนี้คืออะไร คือถ้าผมอยากให้มันแพร่เชื้อได้ง่ายๆเนื้อหาคอนเทนต์ผมเนี่ยมันต้องน่าให้แพร่พูดง่ายๆ โอ้โหเฮ้ยฟังเรื่องนี้แล้วอยากแชร์ให้กับคนอื่นฟังเลยฟังเรื่องนี้แล้วมันมีประโยชน์มากเลยนะอยากที่จะแบบส่งต่อให้กับคนอื่นอย่างเงี้ยคือการเพิ่มความน่าจะเป็นในการแพร่เชื้อนะผมพยายามเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ อันสุดท้ายคือความสามารถในการติดเชื้อได้ ติดเชื้อในที่นี้ก็คือข้อความผมใช่ไหม เอ๊ะ ผมจะทำยังไงให้คนเนี่ยสามารถจะติดเชื้อผมได้ง่ายหน่อย อันนี้ตรงกันข้ามนะ เพราะผมอยากให้คนบอกต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นพอดแคสต์เนี่ยทุกอย่างต้องชัดเจน ฟังผมต้องฟังรู้เรื่อง มันก็ทำให้คนฟังแล้วแบบอินได้ง่าย ถึงแม้คอนเทนต์ผมดี แต่ว่าถ้าเกิดเสียงมันอู้อี้ เสียงมันเบามาก คนฟังฟังไม่ได้ยินเนี่ยเขาก็จะไม่ติดเชื้อคำว่าติดเชื้อในที่นี้ก็คือติดใจในข้อความของผมใช่ไหมหรือในโพสต์ใน Facebook ที่เขาบอกต้องมีรูปอะดึงดูดอะมันทำให้คนรู้สึกอยากติดเชื้อ อยากเข้าไปดูอยากเข้าไปอ่านนะครับ อันนี้คือการ apply นะ apply จริงๆ การระบาดมันก็เป็นเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการระบาดในเรื่องของโรค ไม่ว่าจะเป็นการระบาดในเรื่องของข้อความในเรื่องของอะไรส่งต่อ ในทางกลับกันครับ ถ้าท่านอยากที่จะทำให้ข้อความนั้นมันไม่ถูกเผยแพร่ไป ท่านก็ทำทุกอย่างให้มันเป็นเชิงลบ เช่นระยะเวลาก็ทำยังไงก็ตามให้คนเห็นน้อยที่สุด ระยะเวลามันน้อยที่สุด โอกาสก็ต้องทำให้มันเงียบที่สุดอ่ะไม่ให้คนได้รู้นะครับ ความน่าจะเป็นในการแพร่เชื้อก็แบบ ต้องไม่ ทำให้ไม่ดึงดูดหรืออะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ความสามารถในการติดเชื้อได้ก็คืออย่างที่บอกนะครับว่าเราอาจจะสมมติผมทำพอดแคสต์อันนี้แล้วผมไม่อยากให้ใครฟังนะ ผมก็ทำเงียบๆพูดเบาๆ ฟังไม่ค่อยได้ยินอะไรเงี้ย แต่ปกติเราคงไม่ทำแบบนั้นใช่ไหม ผมว่านอกนั้นนะหนังสือเล่มนี้ จะพูดถึงเคสเยอะมากๆ ข้อจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้เนี่ยคือกรณีศึกษา แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็มีความเป็น คนเขียนเป็นนักวิชาการนะครับ เพราะนั้นก็จะมีเรื่องราวในเชิงวิชาการอยู่พอสมควรเลยนะ ซึ่งแล้วแต่สไตล์คนชอบนะ ผมก็เป็นนักวิชาการ ผมก็ชอบนะ ผมอ่านแล้วผมก็รู้สึกว่ามันได้ไอเดียได้อะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าผมก็ทำหน้าที่ในการย่อยแล้วก็เอามาฝากทุกท่านนะครับ บอกชื่อหนังสืออีกทีนะครับ The Rules of Contagion นะครับ ระเบียบแห่งการระบาด เขียนโดยคุณอาจารย์อดัมคูชาสกี้ แล้วก็แปลโดยคุณกิติศักดิ์โถสมบัติ แล้วก็ขอขอบคุณสำนักพิมพ์ Being อีกครั้งนะครับ ที่กรุณานำหนังสือส่งหนังสือเล่มนี้มาให้อ่านนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.